ครับสวัสดีลูกค้าและทีมงานทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับสวัสดีเพื่อนช่างนะครับทุกท่านทั่วประเทศนะครับ ที่ติดตามช่องของเราและสั่งอะไรกับทางเรานะครับ วันนี้นะครับก็ มีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ อะไรเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองนะครับ เฟืองหัวเห็ด หรือว่าเฟืองดอกเห็ดนะครับเรียกได้หลายชื่อนะครับเพราะว่า รูปร่างเหมือนเห็ดนะครับรูปร่างเหมือนเห็ดแต่ว่าเอาต้มยำไม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น12ฟันเฟืองนะครับรุ่น12ฟันเฟืองนะครับ รูในนะครับ รูในตรงนี้อยู่ที่8มิลนะครับ รูในอยู่ที่8มิลนะครับแล้วก็ ความหนานะครับ ความหนาก็คือ ความหนาของดอกก็คือวัดช่วงนี้นะครับ วัดช่วงนี้นะครับความหนา นะครับ ความหนาช่วงนี้นะครับจะอยู่ที่ นะครับ ความหนาของดอกจะอยู่ที่10มิลนะครับนี่ครับความหนาของดอกนะครับ วัดจะ อยู่ที่10มิลนะครับแล้วก็วัดสุดเลยนะครับความสูงตรงนี้ ขอบบนถึงขอบล่างนะครับอยู่ที่27มิลนะครับ27มิลนะครับ แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางวงในนะครับ วงในนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่20มิลนะครับ20มิลนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวดอกเลยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับขอบนอกถึงขอบนอกนะครับ อยู่ที่ 37.5 มิลนะครับผมนะครับก็ตัวนี้ ก็เดี๋ยว ขนาดเราจะใส่ให้ ในหัวข้ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับราคาดอกละ68บาทนะครับหัวละ68บาทนะครับค่าจัดส่ง45บาทนะครับก็ใช้กับเครื่องปั่นได้หลากหลายยี่ห้อนะครับเราไม่สามารถระบุยี่ห้อได้ว่าใช้กับยี่ห้อไหนได้บ้างนะครับเพราะว่า เครื่องปั่นตระกูลนี้ที่ใช้เฟืองตัวนี้นะครับตอนนี้มีเยอะมากหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเราก็เลย เวลาสั่งซื้อก็ให้วัดขนาดเดิมแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะลดขั้นตอน ในการ ชี้แจงเรื่องรุ่นเรื่องยี่ห้อนะครับเอาเป็นว่าขนาด ตามนี้ก็คือ ใช้กันได้เลยนะครับใช้กันได้เลยนะครับ สนใจนะครับทักแชทสอบถามได้ที่ LINE ID 43122921 นะครับหรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับผมตัวนี้นะครับย้ำนะครับที่ LINE ID 431 22921 หรือเบอร์โทร 0942619455 นะครับ ตอนนี้นะครับราคา 68 บาท ค่าจัดส่ง 45 บาทนะครับ ตัวนี้ก็สนใจทักแชทสอบถามกันก่อนสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับเฟืองดอกเห็ด เฟืองหัวเห็ดเครื่องปั่นนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ